สวัสดีจ้า ยายเจ๊กับคลิปเลขดับมาแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นเลขดับสองตัวล่างค่ะ เป็นไงคะผลงานที่ยอดเยี่ยมของปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สอง ธันวาคม ยังมีมาฝากผู้ชมทุกๆท่านเช่นเดิมนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูของปีนี้นะคะ เรามาดูผลงานวันที่ สิบหก ธันวาคมของยายเจ๊กันดีไหมคะ สิบหก ธันวาคม สองตัวล่าง ออกอะไรคะ ออก สองหนึ่ง ใช่ไหม สองหนึ่ง นะคะ สองตัวล่าง สองหนึ่ง เรามาดูกันว่าเลขดับยายเจ๊มีไหม สองหนึ่ง มีไหมคะแผ่นแรกเฉพาะตัวตรงนะ มีไหม สองหนึ่ง มี หนึ่งหนึ่ง สี่หนึ่ง นะ แต่ไม่มี สองหนึ่ง สองสอง ก็มี แต่ไม่มี สองหนึ่ง เพราะมันดับไงคะ เพราะฉะนั้นไม่ออกนะ หนึ่งหกหกหนึ่ง มีนะคะ หนึ่งแปดแปดหนึ่ง มี แต่ไม่มี สองหนึ่ง ค่ะ ยี่สิบเจ็ด ตัวที่ยายเจ๊ให้ทั้งหมด ดับสนิทนะคะ ค่ะ เรามาดูกันว่าแล้ววันที่สองธันมกราคม ปี หกแปด นี้ ยายเจ๊ให้มีตัวไหนบ้างนะคะ ปฐมฤกษ์ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เลขดับสองตัวล่างของยายเจ๊ แผ่นนี้เฉพาะตัวตรงนะคะ แปดศูนย์ ศูนย์ศูนย์ สี่ห้า สี่ศูนย์ หนึ่งศูนย์ ค่ะ สองหนึ่ง สองสาม แปดสองก็ดับนะจ๊ะ แปดสามก็ดับ เจ็ดสาม ห้าสอง เจ็ดสี่ แปดห้า แล้วก็หนึ่งห้าค่ะเฉพาะตัวตรงแผ่นนี้มีทั้งหมด สิบสี่ ตัวนะคะ สิบสี่ ตัว อย่าลืมตัวเลขที่ชอบ เลขที่ดังมานะคะ ว่ามีเลขดับไหม ถ้ายายเจ๊มีเลขดับสองตัวล่าง ไปดูคลิปเลขดับสองตัวบนยายเจ๊อีกทีหนึ่ง ว่าซื้อสองตัวบนได้ไหม ถ้าไม่ได้บายบายเลขนั้นนะคะจะได้ไม่เสียตังค์นะคะ ค่ะ เรามาดูอีกแผ่นหนึ่งนะ วันที่สองมกราสองตัวล่าง แผ่นนี้ยายเจ๊จะให้ ทั้งตัวตรงและตัวกลับที่ดับนะ ไม่ใช่ที่ออกนะ ดับค่ะ สี่แปด แปดสี่ สามห้า ห้าสาม สามศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ห้าศูนย์ ศูนย์เก้า เก้าศูนย์ สองสี่ สี่สอง ยังมีอีกนะ สองเจ็ด ตามด้วยเจ็ดสอง แล้วก็หนึ่งแปด แปดหนึ่งค่ะ แผ่นนี้อีกสิบหกตัว เพราะฉะนั้นงวดนี้ เลขดับสองตัวล่าง ยายเจ๊ให้ทั้งหมดถึงสามสิบตัวนะคะ สามสิบตัว ตรวจสอบ ตรวจเลข ทุกตัวที่ตัวเอง ต้องการซื้อนะคะ อย่าให้มีอยู่ในกลุ่มเลขดับของยายเจ๊นะ เดี๋ยวยายเจ๊จะว่ายายเจ๊ไม่บอกนะ ค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ โชคดีปฐมฤกษ์ปีใหม่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ